สวัสดีครับพบกับผมบ่าวเคนสติ๊กอีสานพ่อกะเทินครับ
สวัสดีจ้ะพี่น้อง สวัสดียามแลง
มากับพ่อพลอยฝนพรำๆพากันเลาะหาเห็ดพี่น้อง บ่
แต่บ่ได้
ได้อยู่ทางใดฮะเนาะ
ได้จักดอก
ได้3 ดอก
<laughs> ได้3ดอก2 ดอก3 ดอก
2 ดอกใหญ่ กับ1ดอกน้อยเป็น 3ดอก
<laughs>
ก็เลยเห็นผักหนามแล้วคิดอยากกินผักหนามดองผักหนามดองอะเนาะสติ๊กเนาะ
จ้า ดองผักหนามหรือขั้นส้มผักหนามมาจ้ะ
ครับผม
มื้อนี้สติ๊กเลยมาเก็บสิเอาไปดอง
ก็เลย เอาไปดอง
นี่ผักหนาม มาเบิ่งคือบอกเคนว่าหั่นแหละมาเก็บเห็ดเลยเห็นมัน เด็ยอดอ่อนๆเต็มเลย ก็เลยเนาะ อยากกินมาลุยกันเลยจ้ะ ว่าหลายฝนแห้งตก ปึ๊บนี่ยอดแรก นี่ ที่เก่าที่เดิมแต่ฤดูนี่โอ้ยัง
ดอกเพิ่น
มันอยากเบิดแล้วจ้ะดอกเพิ่นค่ะ
บ่แม่นยามเนาะ
จ้า
เพิ่นเป็นยามคือกันเด้อครับ
เพิ่นสิเซาออกเลย
ยามออกดอก
โอ้ยมีคนมาเก็บก่อนบอกเคนเอ้ยแต่ก็ยังพอได้เก็บอยู่ดอกจ้า
จะมาจากธรรมชาติเนาะ
จ้านี่ดิหอยเพิ่นเด็ดเอาเลยนี่ดิ
ครับ
นี่ เยอะแยะแต่ว่า
สติ๊ก
มาบ่เข้ามานำบ่
เก็บเลยเด้อบ่าวเคนที่ประคองกล้องบ่ให้ถึงน้ำฝน
อ๋อ
โอเคแล้วก้มบ่ได้ก้มๆเงยๆบ่ได้
ได้
ฝนตียศใส่
โอเคบ่ต้องเก็บดอกมือนี่
จ้ะหน้าจอของเรา โอ
โอ้โอ้โอ้
้
โอ้โอ้
ดอกให้บ่าวเคนนำเด้อ
ฮะ
ดอกให้บ่าวเคนนำเด้อ
ใช่นี่บ่
นี่นะบ่าวเคนเอาไว้ไปกิน กับจุกับแจ่ว
โอเคบ่ว่าให้มันเป็นหมากนะบ่ โอ้ยมันเป็นอยู่นี่เด้นี่เด้
มันเป็นหมากอยู่แม่นบ่
เป็นอยู่ นี่ผักน้ำ เป็นผักที่มีสรรพคุณต่อ สุขภาพร่างกาย เยอะแยะ สรรพคุณเพิ่นสติ๊กไป หาอ่านเจอ คอย่างพี่น้องมันหล่ม
ผักตามธรรมชาตินำ
หรือว่า มันหล่มหรือว่า ขี้ตมมันลึก <laughs>
เ
ฝนกันลิ้นบ่ถึงว่าบ่เชิงว่า
สียงฝนหยดใส่ ชุดเบาเคนดังใส่กล้องอยู่ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก
<laughs> โอเคมาใส่เสื้อกันฝนสติ๊กบ่ใส่
เสื้อกันฝน
สติ๊กใส่อันนี้เอา
นี่ครับ ดอกของผักหนาม
พี่น้องหลายคนอาจสิยังบ่เคยเห็นเนาะ
ดอกของผักหนามงามคักแซ่บพร้อม เนาะสติ๊กเนาะ
จ้า
ให้สติ๊ก
ชึบมาพี่ก่อน
เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่ง เขาเอิ้นหยัง หมากเพิ่นเนาะ
นี่มันยังน้อยอยู่
มันยังน้อย
ถ้ามันใหญ่ขึ้นนะ
สีงามเนาะ
จ้า
หมากเพิ่นอ่ะสติ๊กจ๋า ผักเก็บหญ้าตามธรรมชาติ นี่ เป็นดอกแล้วเพื่อนก็จะเป็นฟักแบบนี้ครับ นี่ ยังน้อยอยู่ โอ้ ฝนตกน้ำท่วม ฝนตกแล้ว
ตกแห้งๆให้แหน่พอได้ยกกระดอกกระดุ้งน้ำเพิ่น อันนี้
<laughs> ยกสะดุ้งยกยอนโอ้ยทางคุณไล่หลายสติ๊กแต่บ่รู้ว่าน้ำลึกเนี่ย
มันบ่แห้ง ทางใด ลึกก็ลุยแต่ตากล้องสิลุยนำหรือบ่
ลุยเนาะ ลุยจ้า
เอ๊ะเอ๊ะ
<laughs>
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
หนามเด้อผักหนามสมชื่อ
สุ สึ เอ๊ะ
หนามสมชื่อ
ตอนเพิ่นนี่หั่นหนามเพิ่นหาโอดแต่ถ้าเพิ่นต้นแก่แล้วพี่น้อง
แข็ง
มันสิแข็งแบบนี้
เพราะว่าต้นเพิ่นใหญ่นำอยู่พี่น้อง
ลงมือเข้าไป
ต้นเพิ่น
ดังเอ๊ะเอ๊ะเลย
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย นี่สติ๊กยอดนะใหญ่โพดบ่
ไหน ใหญ่โพดจ้ะมันแก่แล้ว มันมียอดอ่อนๆอยู่บ่เคน
<laughs>
เขาสวยเลือกได้บ่เคน เอาอย่างเท่าๆเอาแต่อ้อแต่แอะอยู่ตัว
ข้างในเพิ่นแหละ
เนาะพี่น้อง นี่
อ๋อใหญ่คัก
สวยเลือกได้
ผักน้ำผักน้ำ
หอยคนมาเด็ดก่อนมาพี่มาพี่
โอ้ย
มาได้ปะ
ผักน้ำก็ต้นผักน้ำก็เรียกกับฝนเบาเคนขาดไปแล้ว
มาได้ปะอึ๊บเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ โอ้ย
หมดแล
โอเค้
ว
สมซื่อเด้ หนามอีหลีเด้นี่เอ๊ะเอ๊ะ
ข้างในมีป่ะสติ๊ก
ก็จะเดี๋ยวไปเก็บต้นผูมันใหญ่อีหลี
ไปจ้ะ น้ำลึกน้ำบ่ลึกดอก
น้ำบ่ลึกดอก ห่วงกันเต หนามนี่แหละ อึ๊บ
หายาหากิน เอาไปดองพี่น้องแซ่บแซ่บผักหนาม ผักหนามดอง
เดี๋ยวสติ๊กจะพาไปดองในคลิปเดียวเลยเด้อจ้ะ ไม่ยัง
เดี๋ยว ติดหนามออกแล้ว ค่อยๆเด้อดูดิ หนามต้นเพิ่นเป็นหนาม
น้ำเลยนี่คมเอา ใส่มาเลย
ดูดิฟักเพิ่น
ได้สองยอดนี่บ่ มันยังนี่พี่น้องหมากเพิ่นมันยังน้อย
หมากเพิ่น
มันใหญ่เต็มที่ก่อน มันจะเป็น หน่วยๆออกมาเลย
ดอกก็มี ผักบุ้งนี่งามนะสติ๊ก แต่ผักบุ้งเขาเก็บมาแต่มื้อหันยังมีอยู่เด้เนาะแช่น้ำไว้อยู่
แม่น นี่ดอก ยังน้อยอยู่บนโอ้นี่บ่เคนยอดนี่
ดอกเพิ่น
อวบมากเลย
ได้จักดอกแล้ว ได้ดอกเดียว
ได้ดอกเดียวดอกที่สอง
เก็บดีก็พอได้เก็บอยู่พี่น้องดอกเพิ่น มันอยู่ข้างใน เราต้องบุหนาม ดอกก็ดอกแบบเนี้ยแซ่บแต่เพิ่นแบบเนี้ยเพิ่นเริ่มแก่แล้วครับนี่เพิ่นเริ่มจะเป็น ฟักข้างในเลย มีฟักอยู่ข้างในเลย
โอ้มีแต่ยอดแก่ๆยอดอ่อนๆฟาดเบื้องต้นนี้เนาะ ถ่วมหัวพู
ลึก แต่ละต้น นี่ต้นใหญ่ๆ
ยอดบวบหายไปละ ปะ เดี๋ยวสติ๊กขอตัวเก็บอีกจักกำก่อนจ้ะเดี๋ยวไปที่บ้านกันเดี๋ยวสติ๊กจะพาไปดอง
ครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งเนาะไปเบิ่งวิธีการดองสูตรสาวติ๊ก
จ้า จ้า
นี่ที่ดองผักหนามสู่พี่น้องกินครับ
ไปจ้า
กลับมาถึงบ้านแล้วครับนี่ สาวติ๊กก็จะทำการ
หั่
ดองผักหนาม
นแล้วเอาไปต้มบัดนี้บ่เคน สติ๊กก็ไปเบิ่งหลายๆช่องที่เพิ่นพาดองจ้ะครั้งแรกคือกันเด้อนี่เด้อ นี่เอามาหั่นก่อน
แต่กินนำร้านขนมจีนแซ่บๆกินหลายรอบมากขนาด
กินหลายรอบแล้ว <laughs> นี่หั่นประมาณนี้จ้ะชิ้น นี่ ประมาณนี้ นี่
ต้น ใหญ่
อวบมาก ดองผักหนาม
ยอดอ่อนๆ
เอาไปล้างอีกทีสติ๊กล้างเท่านึงเลยจ้ะแต่ว่า หั่นแล้วเดี๋ยวไปล้างอีกรอบเนาะ ชิ้นก็แล้วแต่ ความสั้นความยาวแล้วแต่ชอบเลยเนาะ บางอันก็อาจจะสั้นบางอันก็อาจจะยาว บางคนเพิ่นหั่นแบบนี้เลยจ้ะสติ๊กไปเห็นค่ะหั่นแบบนี้เลยบ่เคน
มาพอดีคำ
ดองค่ะแบบนี้เลย แบบนี้เลย
เดี๋ยวติ๊กมักยาวๆจักหน่อยเนาะ
มักยาวๆจักหน่อย
หลายคักเนาะ
เดี๋ยวให้สติ๊กหั่นแล้วก่อนทั้งเบิดก่อนเดี๋ยวสติ๊กจะพาไปต้มจ้ะบัดนี้เอาไปต้มหรือเอาไปลวกเนาะ สติ๊กต้มน้ำเดือดแล้วจ้า เราจะเอาผักมาลวกแบบนี้หั่นล้างทำความสะอาดเลย ผักหนาม เอามาลวกหรือเอามาต้มจนสุกพุ่นเลยจ้ะ ฝนเป็นยังดินเบอร์เซาอยู่ เดี๋ยวให้สติ๊ก ต้มผักหนามให้สุกเรียบร้อยก่อนเนาะจ้ะเดี๋ยวมาเบิ่งขั้นตอนต่อไปจ้า นี่จ้า ผักหนามของเราสติ๊กลวกเรียบร้อยแล้วจ้ะสุกเรียบร้อยแล้ว พอดีสุกเด้อจ้ะอย่าให้มันเปื่อยเด้อถ้าพี่น้องลวก มาบัดนี้เรามาคั่นกัน คั่นส้ม อันดับแรกใส่ข้าวลงไปข้าวเหนียวเฮานี่เด้อจ้า
เหนียว
เกลือ กะกะเอาเด้อจ้ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันโอ้โอ้บ่ได้บ่ได้ขาดนี่บ่แซ่บเลยเนาะ ผงชูรส
ผงนัว
ไผบ่ใส่ไผบ่มักไผบ่กินก็บ่ต้องใส่เด้อจ้า แต่ตัวสติ๊กขาดบ่ได้บ่น้อยก็ต้องหลายแหละ <laughs> อ่ะมาคลุกเคล้าให้เข้ากัน อ๋อบ่เคนเอามาให้นี่ลืมแล้วดิใส่มะเขือเหลืองนำ มะเขือเหลืองหรือมะเขือคืน ใส่แต่เปลือกเพิ่นจ้ะแต่ติ๊กบ่ได้ใส่เม็ดเด้อจ้ะ นี่
คั้น
เดี๋ยวคลุกเคล้าให้เข้ากัน บ่มีถุงมือมื้อนี้ใส่ถุง
ผงฮ้อน
ฮ้อนถุงหน่อไม้ ถุงไว้ใส่หน่อไม้
เรา คั้นแห้งคือเราคั้นผักเสี้ยนในสติ๊ก
ก็พอประมาณจะบ่ถึงกับแห้งก็กลางๆเลยจ้ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันแต่เราก็ชิมจ้ะว่าเค็มได้หรือยัง คนไปเรื่อยๆ เดี๋ยวสติ๊กชิมก่อนบัดนี้ ชิมก็คือเอานิ้วแตะๆ ได้แล้วเค็มได้แล้ว ได้แล้วเราก็จะมาใส่กระปุกจ้ะบัดนี้ มาใส่กระปุกหรือภาชนะที่เตรียมไว้ มื้ออื่นก็กินได้เด้อจ้ะพี่น้องนี่ค่ะมื้ออื่นก็ออกเปรี้ยวๆแล้วจ้ะแต่ถ้าจะให้ดีก็2 วัน
ยิ่งอากาศร้อนยิ่งเป็นไวเนาะ
แม่น
อยู่ที่อากาศนำ
เพราะว่าอีกอย่างกับผักหนามของเราเนี่ยก็ แบบลวกเด้อจ้ะ แบบ ดองแบบสดๆก็มีเด้อจ้ะ ดองแบบสดๆก็ใส่ เกลือ ใส่ คั่นเกลือใส่ผงชูรสหูมักก็บ่ใส่จ้ะแล้วก็ใส่น้ำซาวข้าว ดองแบบสด
แต่ใช้เวลานานกว่า
ๆนานกว่า4 มื้อพุ
นานกว่า
เดี๋ยวเทน้ำนัวนี้ลงก่อน น้ำนัว ก็จะมีข้าวเหนียวด้วยเด้อจ้ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำซาวข้าว น้ำซาวข้าวหรือข้าวเหนียวจ้ะ ข้าวเหนียวข้าวเจ้าก็ได้จ้ะ แต่สาวติ๊กน้ำข้าวเหนียว ชืบ นี่เรียบร้อย นี่ปิดฝา พรุ่งนี้ก็เป็นจ้ะ เดี๋ยวมื้ออื่นสาวติ๊กจะหาเมนูมาพาพี่น้องกินเด้อ นี่เรียบร้อย ดองผักหนาม พาไปเก็บ ก็พาพี่น้องมาดองเนาะ นี่หน้าตาน่ากินมากเลยนะบ่าวเคนเนาะ
ครับผม เพราะว่า
เรียบร้อย
วันนี้เย็นนี้ก็ฝนตกเนาะก็บ่ได้พาพี่น้องไป
จ้า หาอยู่หากินทางอื่นเนาะ
ไปเลาะ เดี๋ยวพี่น้องสิเปียกฝนสิไปไข่
ไปอยู่ แต่ว่ามันบ่ได้ <laughs> แต่บ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งสิได้เห็ดสองดอกอะ บ่มาอ้างพี่น้อง
ในตะกร้า
เอามาพี่น้องเบิ่งไป เห็ดก็จะอยู่ในตะกร้า แต่แดนนี่
ดอกงามขนาดเลย นี่ละสองดอก
พูนบักใหญ่แนมไปเห็นนะบ่าวเคนเนาะ จอดรถหัวจนทิ่ม
บ่ผิดหวังเด้อ หมานคือเก่าได้สองดอก ก็ยังได้บ่ ได้สองดอก
แต่พี่น้องว่าบ่ได้ไปหาเห็ดบ่ บ่าวเคนสาวติ๊กไปพี่น้อง ไปเบิดบ่อนที่เคยออกเคยหา บ่รู้กี่ร้อยไร่
ได้อีกสองดอก
ได้สองดอก
บ่แน่ฝนตกมื้อนี้อาจสิมีลักหรือลอยออกให้เฮาเก็บก็เป็นไปได้ครับ
เนาะ
ครับผม
เดี๋ยวมาลุ้นกันจ้ะมื้ออื่นเนาะ
ครับผม
ค่ะ
เอาครับ คลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยครับ แล้วพบพ้อกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า